ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับรายการ X-Cystem นะครับ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับพี่เดนนี่เหมือนเคยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมารีวิว skill อะไรครับพี่เดนนี่
อ่าไม้เท้าอัศนี ปากมารครับ
ก็คือสายลมสายฟ้านั่นเองนะครับ
หรือเรียก ใช่ครับลมสายฟ้าครับ
ซึ่งเป็นกระบองคอปเตอร์ไม้ไผ่อย่างที่ <laughs> นะ ก็
เหมือนจะบินได้ครับแต่บินไม่ได้
บินไม่ได้นะ
ครับ
ของโดเรมอนนั่นเองนะครับโดเรมอนให้พี่เดนนี่ยืมมาทุยโอเค
ครับ ก็ บินได้บินได้หรือบินไม่ได้ลองไปอยู่ปากเหวนะแล้วลองโดดลงมาดูครับ
โอเคครับ
แล้วก็
นะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิ
ครับ
skill กันนะโอเคครับ
โอเค
ตั้งธงเลยครับ
ไปเอาธงตรงนู้นก่อน
กระบี่หมึกนี่ใจเย็นนะครับเพราะว่าเรากำลังทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill อยู่นะ ข้อมูลยังน้อยอยู่นะครับซึ่ง
เดี๋ยว หยิบธงไม่ได้ครับ
ฮะ
หยิบไม่ได้หยิบ
ปีนได้ไหมครับ
เอาอันนี้ครับมาตั้งธงนี่ดีกว่าโอเคโอเค
อันนั้นธงเขาครับ
ครับครับ อ่า
เฮ้ยพี่มีม้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมไปขี่ม้าเขาแป๊บนึงนะ พี่มันขี่ไม่ได้ทำไง
มาก่อนครับเดี๋ยว
<laughs>
ยังจะไม่จบครับมา
พอๆกระทงเลย
ครับครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ สายลมสายฟ้านั่นเองนะครับชื่อย่อ
ครับ
โอเค
เริ่มแรกนะฮะ ผมจะยังไม่กล่าวถึงบัฟละกัน
ครับผม
ผมจะกล่าวถึงวิชา พื้นๆมาไปก่อนนั่นก็คือ วิชาแรกนะก็คือท่าอัศนี เฉียบวายโยเหิน
ครับผม
ท่านี้ เป็นท่า ที่ล็อกเป้า แล้วก็ มันจะกระโดดเข้าหาคู่ต่อสู้ ซึ่งใช้ในระยะสูงสุดได้ทั้งหมด 15 เมตร
15 เมตรเลยนะครับ
นะ ครับ
อ่ะ
แล้วก็ทำให้เป้าหมายมึน
15 เมตร หมุนด้วย
2 วินาที
เม็ดเค
ลอง
ล็อกเป้าไหมครับ
ดูนะครับ
ล็อกเป้าไหมเอ่ย
ล็อกเป้าครับ
ล็อกเป้าเลยอ่ะผมยืน
ล็อก ครับลองดูฮะ
15 เมตรนะ โอ้โห ทุบพื้นนะ เอาลองใกล้ๆดู
ครับ
ระยะ 15 เมตรนี่ถึง 15 ยังพี่ ถึงยัง
ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อน12
เดี๋ยวนะ
13 14 15ไอ้15 15โอเค
โอเค 15 นะครับ
ลองดู
ปื๊ด กระโดดลงมานะครับ เหมือนกระโดดลงมาประมาณ7นะ
ครับ อืม
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ครับ
กระโดดตามอ่ะ เหมือนกระโดดตาม ครึ่งหนึ่ง
ใช่
ครึ่งระยะ
ก็วิ่งวิ่งอยู่ในระยะไกลๆเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่กันปุ๊บ ซัดเลย
ทุบเลยนะ
ปัง
ติด12,000 วิ
มึน
แล้วก็ต่อคอมโบเลยนะ
ใช่
โอ้ เป็น skill ที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
ก็ถือว่าโอเคฮะในระดับหนึ่ง
ครับ
เอาละ skill ที่สองก็คือ skill เร็วปานสายฟ้า
ครับผม
เป็น skill ล็อกเป้าเช่นเดียวกันครับ ทีสองครั้ง
ล็อกเป้านะ
ครับ พอตีเสร็จแล้วนะฮะมันจะมี buff ขึ้นมาว่าเป็นชื่อว่าเมฆวายุซึ่ง buff ตัวนี้
นี่ครับ
มันสามารถซ้อนได้ทั้งหมด8ขั้นด้วยกันแล้ว buff ตัวนี้ มันจะเพิ่มทำลาย ร่วมกับ ulti ของวิชา ไม้เท้าอัศนีปราบมารนี่แหละครับ
Ulti นะครับ ทำให้ ulti แรงขึ้นนะครับ
ครับ ใช่
อันนี้ก็ข้ามไปก่อน เดี๋ยวพอ ulti ทีเดียวค่อยเก็บ stack ทีเดียวนะครับ
โอเค stack ซ้อนได้ทั้งหมด8ขั้นนะครับ
โอเคครับ 8 ขั้น
อยู่ได้
ของ
ประมาณกี่วิฮะกี่วิฮะลองดูนี่กี่วิ
อยู่
เอาใหม่อ่ะ
30 วิครับ 30 วิ
อยู่ได้หมด 30วิซึ่งก็มีเวลาพอที่จะ combo เก็บ stack พวกนี้ได้อยู่
ได้เยอะเลยครับ โอเค
ครับ skill ที่สามคือ skill ฟ้าดินพันเปลี่ยนสี skill ตัวนี้ไม่ใช่เป็น skill ตัวล็อกเป้านะครับเป็น skill แค่ตี หนึ่งจังหวะเฉย
แล้วระยะครับ อ๋อก็ขึ้น
ๆระยะก็คือ ระยะคือระยะใกล้ครับ
ขึ้น อ๋อ ระยะใกล้เลยครับ
ระยะใกล้
ถ้าอยู่ไกลๆกี่เมตรอะฮะ
ใช่
เมตรเดียว
ใกล้นะครับ
อ๋อ ใกล้มาก เหมือนจังหวะอ๋อ
ใช่ครับ
ก็ขึ้น stack นะครับ เมฆวายุด้วย
ขึ้น stack เช่นเดียวกันครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าจะเก็บ stack เมฆวายุเนี่ยก็จะเป็นพวกเร็วปานสายฟ้ากับฟ้าดินพันเปลี่ยนสีนั่นแหละฮะสองอันนี้แหละที่จะเก็บ stack ร่วมกันครับ
ครับ
เอาละ skill ต่อไปก็คือทิวทัศน์มอดม้วน skill นี้เป็น skill เจาะเกราะ
เจาะเกาะนะฮะ
ครับเจาะเกราะ
อากาศครับ
ครับ
เพิ่มอะไรไหม ไม่มีบัฟ ไม่มีอะไร เจาะเกาะเฉยๆเหรอ
ก็คือเจาะเกราะปุ๊บแล้วทำให้เรา ติด แข็งแข็งประมาณ1วิฮะ
ครับ เอาลอง อ๋อเป็นหินนะ
ก็ลองกาดดูครับกาดได้ไหม
กาดไม่ได้ แล้วก็เดินไม่ได้ด้วยครับ เดินไม่ได้นะ
ครับ
เนี่ยผมพยายามอ่ะเดี๋ยวผมกาดแล้วผมเดินเรื่อยๆ
ว่า
ลองดูอ่ะเดินนี่ผมขยับนะขยับไม่ได้นะครับ
อืมใช่
ก็ประมาณวิครึ่งนะประมาณไม่ใช่วิหนึ่งวิประมาณวิครึ่งเนี่ย
แล้วมันไม่สามารถที่จะปัดป้องได้ด้วยประมาณ3 วิ3 วิฮะลองดูอีกทีหนึง
ก็ไม่สามารถยกการ์ดได้3วินะครับอันนี้ผมกดเมาส์ค้างอ่ะ1
ใช่
2 3แล้วก็ไม่ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคอะ
ถือว่าเจาะเกราะได้ ผมน่าจะให้ว่ายังเจาะเกราะได้ไวอยู่นิดนึงฮะ อืม skill ต่อไปฮะคือ skill ไม้ใหญ่ เรียกลม
ไม้ใหญ่เรียกลม
ใช่ skill ตัวนี้เป็น skill ที่ไม่ต้องการนะไม่ต้องการ เป็น skill ที่ทำให้คู่ต่อสู้โดยรอบเนี่ยฮะถ้าอยู่ ในวงเนี่ยคือจะทำให้ มึนไม่มึนสิทำให้สลบฮะสลบประมาณ6
มึน สลบ
วิ6 วิฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปตีเขาเนี่ยไอ้6 วิเนี่ยก็คือ เขาจะฟื้นทันที
อ๋อครับผม
ครับ แล้วก็ที่ติดตามมาก็คือว่ามันจะ ทำให้ไม่สามารถใช้ตัวเบาได้อีก
ใช้ตัวเบาไม่ได้ด้วยนะครับ
ใช่ลองดูนะครับ
โอเคฮะ
อ่ะ
อธิบายจบพอดีทงหมด
ไม้ใหญ่เรียกลม
ปึ๊บสตันนะครับ2วินะแล้วก็
ครับ
อ๋อมึนนานว่ะ อ๋อเนี่ยฮะ ในวงแดงๆเนี่ยครับไม่สามารถกดตัวเบาได้ครับพอออกวงเนี่ยพุ่งได้สบายเลย เห็นไหมครับ พอเข้ามาวงแดงปุ๊บก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ
โอเค
ซึ่งไม่ว่าเราจะออกวงแดงไปแล้วหรือว่า ถ้าเราออกวงแดงไปแล้วเนี่ยแล้วเราเข้ามาใหม่มันก็ยังใช้ไม่ได้ครับภายในระยะนั้นนะครับ สมมุติว่าผมออกวงไปแล้วนะ เดี๋ยวมันสตันอยู่เนี่ยครับออกวงมันก็จะใช้ได้ใช่ไหม ถ้าผมกลับเข้าไปใหม่เนี่ย
ใช่
มันก็อ้าวใช้ได้เหรออ๋อไม่ได้ครับไม่ได้เมื่อกี้ผมสไลด์เข้ามานะ
ไม่ได้ อ่า
เนี่ยครับไม่ได้ครับกดไม่ได้นี่วงหมดแล้วก็เลยสไลด์ได้
โอเค
ถ้าอยู่ในระยะวงมันจะสไลด์ไม่ได้นะครับ ก็เป็นเหมือน skill ป้องกัน
ระยะ ระยะไกลไหมเดี๋ยวผมลองดูฮะระยะไกลไหม
ประมาณนี้นะ ก็กว้างอยู่ครับรอบธงนะรอบธงเหมือนวง
อืมแต่ถ้าเข้ามาในวงตรงนั้นปุ๊บก็จะ ตัวเบาใช้ไม่ได้
ตัวเบาใช้ไม่ได้เลยนะครับ
อืม
คือเข้าอยู่ในอาณาเขต
ครับ
ก็สามารถใช้ skill เนี้ยเปลี่ยนไปทำ combo เป็น skill อื่นได้นะครับ
ครับ
เหมือนกับว่า กันแม่เขาเข้ามาครับเพราะว่าคงไม่มีใครเข้ามาแล้ว ก็คงใช้ skill ระยะไกลกันหมดนะเวลาจะสู้ ถ้าโดน skill นี้เข้าไปนะ
ต่อไปนะฮะ skill ที่ชื่อว่าลมมาไร้เหตุเป็น skill ในตำนาน ของโดราเอมอนฮะ
skill โดเรมอนนะครับ
วิน บินครับ
บินไม่ขึ้นนะครับ
บินไหม
ทำ damage ค่อนข้างที่จะเบาแต่ว่าหลายฮิตมากๆครับ
ก็ทั้งหมดที่ทั้งหมด12ครั้งนะครับ
12 ครั้งนะโหหลายฮิตอยู่นะ
ใช่ หลายฮิตอยู่
อ่ะลองโดนเต็มๆเลยนะ ปั่นอย่างเดียวเลย ค่อนข้างเบานะอันนี้ขั้น6แล้วหรือเปล่า
ก็หกครับ
ขั้น6หมดเลยใช่ไหมครับ skill นี้
ครับหกหมดเลย
โอเคครับก็ค่อนข้าง
แรงหรือแรงแรงจะแรงหรือไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อคุณครับถ้าคุณมีกล้ามมาก้ก็ตามนั้น
โอ ค่อนข้างที่จะหลายฮิต แต่ข้อเสียมันก็มีนะซึ่งทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย
โจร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 วิ่งผ่าน
ฮะ
โจรวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
ไหนไหนไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วฮะโอเค
โอ้เสียดาย
ก็เนี่ยฮะถ้าเกิดว่าคือถ้าใช้ skill เนี่ยเราสามารถ เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเสรีฮะ กระโดดได้ด้วย
แต่บินไม่ขึ้นนะ
บินไม่ขึ้นครับ
โดเรมอนให้มา <laughs> บินไม่ขึ้นนะ
อ่าพอดีโดเรมอนน่าจะรุ่นเก่าละ โอเคฮะแล้วก็คือ skill ตัวนี้เท่าที่ผมคิดไว้นะฮะก็คือว่าเคยลองที่อยู่ มันสามารถ burn การ์ดได้ด้วยนะ
burn การ์ด
ลองการ์ดไว้นะฮะได้ burn การ์ด
อ่ะ เดี๋ยว
ผมลองปั่นดู
เห็นหลอดสีฟ้าเล็กๆไหมครับ
burn ฮะ burn อยู่
burn เยอะนะครับ
burn เยอะแต่ก็ไม่เท่า
เทียบเท่ากับไม่เท่ากับฝ่ามือตบนะเดี๋ยวลองดูครับ
อ่ะมันไม่ตบไอ้
ลดไปได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกันโอเคมา
1/4 อ่ะ ลดไปได้ 1/4นะครับ
ตบมาเลย
มือตบก็ลดประมาณ1/4เหมือนกันนะครับซึ่ง
อีก
พอๆกันพอๆกันพี่
ทีหนึ่งฮะ พอๆกันใช่ไหม
พอๆกัน พอๆกันครับพอๆกันเลยเนี่ย
โอเค
พอๆกันครับพี่พอๆกัน
เอาละ
12ฮิตเท่ากันมั้ง
เอาละ ใช่
มันก็เลยเท่ากัน นับเป็นฮิตนะครับการ์ด
skill ต่อไปนะเป็น ulti
อันติใช่ไหมครับ
ชื่อว่าลมคลื่น ลมเคลื่อนอาเหิน
โอเค เก็บการ์ดโอเคอธิบายไปเรื่อยๆครับ
เออไม่ต้องฮะ ได้ได้ฮะได้ฮะได้อยู่
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้อยู่โอเค เอาละ ปุ๊บ
skill ตัวนี้ไม่ล็อกเป้านะครับ
ไม่ล็อกครับ
1,500เลยนะ
ครับ
นี่ไม่มี buff ของทางเมฆวายุนะครับ ถ้ามี buff ของทางเมฆวายุเนี่ยจะแรงกว่านี้มากๆเลยนะ แรง เรียกได้ว่าแรงมากเลยครับ
ละเอาละเอาละต่อไปนะฮะ พูดถึง buff
skill สุดท้ายครับเป็น skill buff นะ
ครับ buff
buff
ที่ชื่อว่าสร้างความวุ่นวาย buff ตัวนี้นะฮะก็คือ มันจำเป็น
buff ให้ดูหนะครับ
อย่างมากเลยฮะใช่มันจำเป็นเป็นอย่างมากนะที่ต้องใช้
เนี่ย
คู่กับเซตวิชาพวกนี้ด้วย เอาละ
คืออันนี้คือเทคนิคแฝงนะเป็น skill แฝง นะถ้าใช้ buff เนี่ยมันจะเกิด skill แฝงขึ้นมานะครับซึ่ง skill แฝงเนี่ยสามารถทำให้คู่ศัตรูอาจจะติดมึนจอสั่นอย่างที่เรารีวิวฝ่ามือตบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็น skill แฝงที่ ทำให้ อาจจะมีเอฟเฟกต์ มึน ลดความเร็วจอสั่น อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งหรือว่าจะเพิ่ม damage นะครับซึ่ง skill เนี่ย มัน จะ แต่ละอันมันจะเอฟเฟกต์มันจะต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวลองมาดูพี่ในนี้อธิบายดูนะว่า skill มันจะเป็นยังไงครับเมื่อเก็บ stack ครบนะ
Buff สร้างความวุ่นวายก็คือวิชาในเส้นเนี่ยครับถ้าจะให้แรงก็คือว่าต้องเก็บ stack เหมือนกัน
ครับ
ซึ่ง ต้องเลี้ยง stack ไว้ให้ครบนะครับมันถึงจะเห็นผล สร้างความวุ่นวายนะครับมันจะส่งผลก็คือว่ามันจะซ้อนstack ที่ชื่อว่า อัศนีซ่อนให้แก่คนที่โจมตีแต่เรา
ครับ
โอเค
ลองดูนะ เก็บ stack เลยครับผมต้องทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อน เอาละเดี๋ยวลองตีมาที่ผมครับเดี๋ยวผมจะกะ
โอเคครับ ตี โอเคนะตีเลยนะการเลยพี่ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ stack ก่อนนะครับ ครับผมก็เก็บ
ครับ
stack ถึง16แล้วนะครับซึ่ง stack เวล6ก็คือเก็บได้สูงสุดถึง16นะต้องตีติดการ์ดเท่านั้นหรือเปล่าพี่
พิกาครับ
ต้องตีติดการ์ดเท่านั้นนะ stack สูงสุด
ใช่
อยู่ได้นาน20วินะครับ stack นี้ทำอะไรได้ครับพี่เดนนี่
ใช่ครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่มการทำลายของวิชาอัศนีเชียร์วายโยเหินนะฮะเดี๋ยวผมลองอัศนีเชียร์วายโยเหิน
เดี๋ยวผมเอา stack ให้มันในนี่ก่อนโอเค
โอเค
โอเคฮะ
ดีละ
เพิ่มพลังทำลายนะครับ stack ก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่ครับเหมือนเดิม
ยังอยู่นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับอีกวิชาหนึ่งที่ต้องใช้คู่ด้วยก็คือลมมาไร้เหตุฮะ เป็นท่าปั่น มันจะมีผลก็ต่อเมื่อว่า
ปั่นเลยครับ ปั่นก่อนครับ
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยอธิบายครับ
เนี่ย
stack มันจะหมดแล้วหมดแล้วครับ stack หมดแล้วคือเห็นที่ทำตอนแรกไหมครับถ้าเรา
ใช่
ตอนที่พี่แดนนี่รีวิวไอ เมื่อกี้ skill เมื่อกี้ครับที่มันหมุนได้ครับซึ่งมันจะไม่กระเด็นนะฮะแต่ถ้าติด
อ่าครับ
stack เมื่อกี้ครับมันจะกระเด็นเลย
ใช่ถ้าเกิดว่าเราใช้ถ้าลมมาไร้เหตุโดยที่ไม่ได้ติด stack ติด stack ของอัศนีซ่อนนะฮะ มันจะไม่กระเด็น
ครับผม
แต่ถ้าติด stack ไปแล้วก็คือว่ามันซ้อนได้16ขั้นปุ๊บ ใช้ปุ๊บ มีกระเด็นครับ แน่นอน แล้วแต่ว่าคือ
stack
stack ที่เก็บไว้เนี่ยมันก็จะหายไป
อ๋อ ใช้ได้กับ2 skill ใช่ไหมครับ
มันก็จะลด
คือ skill แรก
ของ skill
skill ที่มันทุบพื้นที่มี stun นะครับ
ใช่
skill นั้นจะเพิ่มพลังทำลายทำให้
ใช่อ่ะ
damage มากขึ้น
ครับ
skill ที่2คือ skill คอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอนนะครับ
ใช่ฮะ
skill นี้ทำให้ผู้ต่อสู้เนี่ยกระเด็นกระดอน
ใช่ ครับ
ถ้าโดนทุกฮิตนี่คือกระเด็นกระเด็นกระเด็นอยู่นั่นแหละใช่ไหม
ครับกระเด็นได้
อย่างที่เมื่อกี้ผมโดนนะ
กระเด็นได้ตาม
ตามฮิตเลยนะ 12อ๋อตาม
stack ที่เราเก็บใช่ตาม
stack
stack ใช่ตาม stack ที่เราเก็บไว้ครับอืม
อ๋อถ้าสมมุติ stack 12แล้วมันปั่น12ก็โดน12เลยดิ
ครับใช่ เด่น 12
อ๋อ ครับผม โอเค
อ่า อืม น่าจะมีอยู่แค่เนี้ยฮะแล้วก็
stack เมฆวายุนะ
stack ต่อไปก็คือที่บอกไว้ครับ ก็คือ ถ้าเร็วปานสายฟ้ากับฟ้าดินพันเปลี่ยนสีซึ่งมันจะซ้อน
มี 2 skill นะครับ
ใช่มันซ้อน stack
เนี่ย
เมฆวายุ
stack เมฆวายุนะครับ
ครับ
ก็มันมี2 skill นะครับที่สามารถเก็บ stack ได้นะ โอ้แต่ถ้าติดการ์ดเนี่ย stack จะไม่ขึ้นนะครับเมื่อกี้ผมก็ลองการ์ดดู
จะเก็บซ้อนกันทั้งหมด6ขั้น
6ใช่ไหมครับ8 ไหมอ่ะพี่8
ครับ
8
เออเออใช่แปดอ่ะ
เมื่อครบ8แล้วเนี่ยครับซึ่งพลังทำลายของ ulti เนี่ย skill เดียวใช่ไหมครับ
skill เดียวครับ
ก็คือ ulti เนี่ยจะแรงขึ้นเมื่อกี้โดนไป 1,500 นะครับเนื้อนะ
เดี๋ยวผมลองให้มีความโกขึ้นมาโอเคเอาละเดี๋ยวผม ulti ดู
โอเคมีแล้วนะ
โอเค ลองตีอีกรอบ
ตีครับ 1,500 นะ โอ้บึ้ม 1,800 ครับ ตัวเลขซ้อนเมื่อกี้ผมเห็นนะ 1,800 เพิ่มมา300เลยนะ ซึ่ง อัน skill ulti เนี่ยขออธิบายเพิ่มนะมันไม่ล็อกเป้านะครับ skill ของ
ก็คือ ก็คือถ้าเราจะใช้
ใช่
ulti ของไอ้ท่าเนี่ยคือมันต้องใช้ไม้ใหญ่เรียกรวมก่อนปุ๊บ
ปึ๊บแล้วก็ ulti เลย
หลังจากนั้นพอ ได้พอให้ศัตรูนิ่งๆปุ๊บ ก็ ulti เลยทีเดียว
โอเคครับเดี๋ยวให้พี่เดนนี่ combo นะ สอนช่วง combo ครับโอเค รีวิวครบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้พี่เดนนี่ combo skill กันสักเล็กน้อยนะครับซึ่ง เก็บโกดก่อนนะ ต้องเก็บโกดก่อนไหม
อืมกด
โอเค
หมายถึง
ธงหมดพอดีนะครับ ปักแป๊บ แต่เวทีประลองมันน่าจะอยู่ได้นานกว่านี้เนาะสัก10 นาทีอะไรเงี้ย ของใครของพี่นะ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมให้พี่แดนนี่เขาเก็บโกดก่อนนะครับ กาดมาพี่ฝ่ามือตบแป๊บเดียว <laughs> ตบ ขึ้นไวป่ะพี่
ไวอยู่ครับอากาศ จะหมดละ
เสร็จยัง
โอเคโอเค
โอเคนะ อ่ะ combo แล้ว
อืม
ผมจะยืนเป็นท่อนไม้
วิธี combo มันนะฮะก็ ผมจะไล่เลี้ยง stack อันนี้ไปก่อน เลี้ยง stack เลี้ยงวายุ
อ๋อเลี้ยง stack นะครับ เลี้ยง stack
ใช่เลี้ยง stack คือการไอ้ที่เนี่ยก็คือว่า ผมจะไม่เข้าไปสู้ไปแบบ เต็มๆอ่ะหมายถึงพยายามหาจังหวะ
ทุก skill จริงๆมันต้องใจเย็นเนาะ
ถอย
ส่วนมากอะเวลาเล่นเราต้องใจเย็นอะใจร้อนเราก็โดนเขาสวน
อืม ถอย ถอยตีถอยถอยตีถอยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็รอเขารอจังหวะเขาถ้าเกิดว่าถ้าเขาตีมา ก็ต้องคอยกาดไว้เพื่อเก็บ stack
ถ้ากาดอ่ะเก็บ
ตรงนั้น
stack นะ
ใช่
ก็ตีให้มันติดการ์ดนะ
เนี่ย ตีลงรอยเสร็จปุ๊บถ้าเกิดมีจังหวะดีๆปุ๊บ
หมุนเลย
ตัดเลย หมุนหมุนหมุนเสร็จ
หมุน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 ถ้ามี ulti ปุ๊บก็นั่นเลย stun เลยอะแล้วก็ ulti ตาม ปื๊ด
ใช่ครับ
ปึ้งหลบหลีก
<laughs> แค่นี้แหละครับโอเค
ก็เป็น combo นะครับ ซึ่งมาสอน combo แต่มันหลบหลีกนะเราไม่ต้องดู damage จริงครับ
อืม
เพราะว่า damage จริงเนี่ยให้ดูไปแล้วนะครับว่ามันเท่าไหร่
อืมอืมอืม
โอเคก็ขอบคุณ พี่แดนนี่มากๆนะครับ
อืม แสดงความรักกันอย่างยิ่งใหญ่มาก
ตบก่อน ตบเลยฮะ
อ่ะ
ใครว่ากดลอยไม่ได้ครับ ตบ ตบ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 โกรธขึ้นเยอะไหม แถมครับช่วงแถม แถมนะ
ถ้าเจอในสถานการณ์แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่า
เดี๋ยว
กาดเราจะหมดแล้วกาดเราจะหมดแล้วเราใช้กระบี่หมึกครับ
กระบี่หมึกเลย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่สอนยังไม่ได้รีวิวเราเก็บไว้
<laughs> รีคายขึ้นมา
เราเก็บไว้ ก่อนเราเก็บไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น
อ่าโอเคฮะเรา
เดี๋ยวเขาดาว
อยู่แค่นี้แหละพอละ
โอเคก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชมที่ รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมขอจัดการพี่แดนนี่ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ